สวัสดีค่ะ พบช่องน้องอันดามันนะคะ วันนี้คึกคักแต่เช้าเลยวันนี้ <laughs> น้องคึกคักแต่เช้าเลยค่ะวันนี้ <laughs> เล่นเลย ยังไม่ได้อาบน้ำนะคะ ปล่อยให้น้องเล่นก่อนค่ะ ช่วงเช้าๆ ยังไม่ได้ทานอะไรนะคะ อาหารเช้าวันนี้เพราะว่ามาตอนเช้า ปล่อยให้น้องเล่นก่อนค่ะ ให้น้องมีความสุข เขาก็จะเหมือนเด็กๆนะคะ เขาก็อยากเล่นนะคะ อยากลงอ่างด้วย อยากลงอ่างน้ำแล้วค่ะ <laughs> อยากอาบน้ำ หน้าตามอมแมมมอมแมม ปล่อยให้น้องเล่นก่อนนะคะ ตอนนี้ เป็นความสุขของเด็กค่ะ เด็กน้อยเนาะ เขาก็เหมือนคนค่ะ อยากเล่น อยากอะไรอย่างนี้ วันนี้ไม่มีน้ำให้เล่นนะคะ แม่ควานเปิดน้ำออกแล้ว ในอ่างไม่มีน้ำค่ะ เพราะน้องเล่นทั้งวันเลย <laughs> ไม่มีน้ำให้เล่นแล้ว เปิดออกเดี๋ยวเล่นกับสายยาง อยากลงอ่างค่ะ อยากอาบน้ำแล้วค่ะ นี่ค่ะป้า ยายทองจันทร์สงสัยหิวน้ำนะคะดึงสายยางไปแล้วเอา เดี๋ยวเปิดน้ำให้ยายกินก่อน ป้า คนละฝั่ง ป้า ป้าป้า ป้า ดูค่ะเล่นสายยาง เฮ้เฮ้ ป้า ไปกินน้ำหานั้นไม่เจอค่ะหาที่น้ำไม่เจอ หิวน้ำดึงสายไปเองเลยนะคะ คุณยายทองจันทร์ โดยจอมป่วนของเรา ดู ดื้อขนาดไหนค่ะ นี่ค่ะคุณยายกินน้ำ ฉลาดมากๆนะคะจะวางสายยางให้นะคะวางไว้เดี๋ยวน้องก็หยิบเอาเองนะคะ แล้วก็ค่อยเปิดก๊อกให้น้องกินนะคะ ไม่ต้องสวัสดีเลยนี่ค่ะ สวัสดีแม่ควานแล้วหิว เริ่มหิวแล้วค่ะ <laughs> ไม่สำเร็จหรอกเมื่อกี้ให้เล่นก่อนเดี๋ยวอาบน้ำแล้วค่อยกิน <laughs> นี่ค่ะ <laughs> เดี๋ยวให้ยายกินน้ำก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวแม่ให้กิน เดี๋ยวเอากล้วยให้กินเราแป๊บนึง แซนดี้ ควานช้างน้อยนะคะเพราะควานนี้เขาเอามาขึ้นมาช่วยเขาก็จะ กลับบ้านกันไปกินข้าวนะคะเหลือแม่ควานคนเดียวก็จะดูแลให้น้ำให้ย่าก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ น้องจะกินนานนะคะทองจันทร์ น้องกินน้ำนานมากๆเลย ทองจันทร์ไม่รู้จักเอาใส่ปากนะคะเราต้องเอาใส่ในมือให้เขานะคะ ไม่ได้กินงอนไปแล้วค่ะอันดา รอแป๊บนึงเฮ้อย่าเข้าใกล้นะ เสียงใส เสียงใสมาแล้ว อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของเรานะคะ ทางช่องน้องอันดามันนะคะ คุณยายจะเอามือรองน้ำกินอย่างนั้นนะคะ มองเห็นไหมคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ อันนี้ค่ะ ค่ะ น้องจะลองอย่างนี้ค่ะ เนี่ยจะกินนานนะคะ นี่คนคุณก็สวัสดีเรา อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของน้องอันดามันนะคะ รอแล้วค่ะ รออาหาร ครับดีๆครับคุณแม่ก่อน กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ทางช่องน้องอันดามันค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ